ฮัลโหลสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ จะมารีวิวเป็นของติ่งเกาหลีล็อตใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูช่องทางการติดต่อกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ ก็จะมีเป็น ID Line นะคะ @qxj8181g นะ Facebook ชื่อ Beau_ shop ค่ะ แล้วก็ IG Beau_shopkpop นะคะ อันนี้ก็จะเป็นค่าจัดส่งนะคะ มีลทบ30 ค่ะ แล้วก็ ems นะคะ 60 นะคะ แล้วโอนกสิกรแล้วก็ wallet รับตู้เติมด้วยนะ แล้วก็มีเก็บปลายทางด้วยค่ะ เก็บปลายทางนี้บวกเพิ่มจากค่าส่งปกติมา 10 บาทนะคะ สามารถเลือกได้นะคะว่าจะเป็นลทบหรือว่า ems นะคะ ประมาณนี้เลย ส่วนในคลิปที่แล้วนะคะ เราได้แจกเป็นตัวกล่องสุ่มของติ่งเกาหลีเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในคลิปนี้ใครจะได้ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คนที่ได้นะคะ ชื่อ Channel ตามนี้เลยนะคะ นี่นะคะอย่าลืมรับของด้วยนะคะ ประมาณนี้เลยเนาะ ส่วนในคลิปนี้ค่ะ เราก็แจกเป็นตัวกล่องสุ่มเหมือนกันนะคะ เป็นกล่องสุ่มของติ่งนะคะ อันนี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ กติกานะคะง่ายตามเดิมเลยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กด follow ใน IG นะคะ คอมเมนต์คนละ1คอมเมนต์ค่ะ อะไรก็ได้นะคะ ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เฉพาะคลิปนี้เลยค่ะ แล้วก็ฝาก follow IG ด้วยนะคะ IG จะลงรูปสินค้าใหม่แบบนี้เลยนะ อันนี้จะเป็นชื่อ IG นะคะ ชื่อ Beau_shopkpop นะคะ อันนี้คือจะเป็นนี่นะคะ ก็จะลงรูปสินค้าใหม่แบบนี้นะคะ นี่นะ มีทางสกูชี่แล้วก็เป็นของติ่งนะคะ นี่นะ จะประมาณนี้เลยสำหรับคนที่ดูในคลิปไม่ชัดเจนนะคะ สามารถดูใน IG ได้เลยนะ จะมีเป็นรูปคร่าวๆแบบนี้แล้วนะคะ นี่เนาะ ประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่ชิ้นแรกเลยนะคะ เริ่มกันที่แบบแรกนะคะ อันนี้จะเป็นสบู่สครับกาแฟนะคะ นี่นะ ตัวนี้ขนาด 50 กรัมเนาะ ก็จะประมาณนี้เลย ตัวนี้นะคะ ราคา 35 บาทนะคะ นี่นะ จะเป็นสบู่สครับกาแฟแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็นสบู่วิ้งไว้นะคะ นี่นะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบว่า เป็นแบบเฉพาะผิวหน้านะคะ นี่นะ ตัวนี้ใช้ดีมากๆเลยนะคะ อันนี้ราคา 35 บาทนะคะ ประมาณนี้เลยเนาะ นี่นะคะ แล้วก็แบบต่อมานะคะ จะเป็นแว่นกรองแสงนะคะ นี่นะ มันจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้มี2แบบเนาะ เริ่มกันที่แบบแรกเลย อันนี้จะเป็นแบบว่าทรงหยดน้ำนะคะ นี่นะ ก็จะมีเป็นสีนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นแว่นกรองแสงนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ นี่นะ ก็จะมีเป็นสีนี้ค่ะ สีแรกนะ แล้วก็จะมีเป็นสีนี้นะคะ นี่นะ ประมาณนี้เลยนะคะ มีเป็นสีนี้นะ แล้วก็จะมีเป็นสีดำแบบนี้นะคะ นี่นะ เป็นทรงหยดน้ำค่ะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งจะเป็นนี่นะคะ เป็นแบบกลมแบบนี้เลย นี่นะคะ ก็จะมีเป็น2สีนี้นะ แล้วก็จะมีเป็นสีนี้ด้วยค่ะ เป็นกรอบดำแล้วก็กรอบเงินนะ อันนี้คือแนะนำเลยนะคะ นี่นะสองทรงนี้นะคะ ก็จะมีเป็น เป็นทรงหยดน้ำแล้วก็ทรงกลมนะคะ นี่นะ อันนี้คือบอกเลยว่าใส่แล้วรอดนะคะ นี่นะทั้งสองแบบเลยนะคะ แนะนำเลยนะคะ สามารถเลือกสีได้นะคะ ตัวนี้ราคา 60 บาทนะคะ นี่นะจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะนี้นะคะ จะเป็นน้ำหอมนะคะ นี่นะ ตัวนี้ขนาด 10 ml นะคะ ราคาขวดละ 50 บาทนะ เป็นแบบว่าไซส์ขนาดพกพาได้ด้วยนะคะ นี่นะจะเป็นแบบนี้นะคะ หอมมากๆเลยนะคะ แนะนำมากเลย เพราะว่าอันนี้คือมันจะเป็นกลิ่นแบบเฉพาะเลยนะคะ นี่นะตาม member ตามนี้เลยเนาะ กลิ่นจะไม่เหมือนกันเลยนะคะ ก็แบบแรกเลยนี้จะเป็นของ BTS ก็จะมีเป็นของ V นะคะ แล้วก็จะมีเป็นจินค่ะ จะมีเป็นจิมินนะคะ นี่นะ มีเป็นแรปมอนนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยนะ สามารถดูได้ใน IG เลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นชูก้านะคะแบบนี้นะ จะมีเป็นอันนี้เป็นยุกยอมนะคะ แล้วก็นี้ค่ะจะมีเป็นมาร์กนะคะ จะมีเป็นแบมแบมค่ะ อันนี้นะ หอมมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็น Baby Mine สีม่วงด้วยนะคะ 50 บาทเนาะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ เป็นแบบว่าขนาดใหญ่ ตัวนี้ขนาด 35 ml นะคะ ราคาขวดละ 90 บาทค่ะ กลิ่นแรกเลยนะคะ จะมีเป็นกลิ่นพีชนะคะ แล้วก็นี้ค่ะ จะมีเป็นกลิ่นมาร์กนะคะ อันนี้มีเป็นชูก้าค่ะ แล้วก็มีเป็นกลิ่นวีนะคะ แล้วก็จะมีเป็นของ Blackpink นะคะ ราคาขวดละ 90 บาทค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นสร้อยนะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้มันจะสลักไว้แบบนี้นะ ก็จะมีเป็นของ V นะคะ นี่นะ แล้วก็มีเป็นจองกุ๊กนะคะ แล้วก็มีเป็นจีมินนะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้เลย ดูรูปตัวอย่างได้ใน IG เลยนะ ตัวนี้ราคา 35 บาทนะคะ นี่นะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นการ์ดนะคะ อันนี้ก็จะมาพร้อมที่หนีบกระดาษนะคะ แล้วก็เชือกเนาะ ตัวนี้เซตนี้ราคา 25 บาทค่ะ นี่นะ จะเป็นการ์ดแบบนี้เลยของ BTS นะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งค่ะ จะมีเป็นที่หนีบนะคะ จะเป็นลายจีมินแบบนี้เลย ตัวนี้ราคา 25 บาทนะคะ นี่นะ น่ารักมากเลยค่ะ มีแถมการ์ดให้ด้วย ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแมสนะคะ นี่นะ อันนี้แพ็คหนึ่งนะคะ มี 50 แผ่นนะคะ ราคาแพ็คละ 45 บาทค่ะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่เนาะ เป็นแมสสีดำแบบนี้ค่ะ 45 บาทนะคะ อันนี้นะคะจะเป็น Post-it นะคะ นี่นะ ราคา 15 บาท ก็จะมีเป็น Blackpink แบบนี้ เป็น BTS นะคะ เป็น TXT นะคะ แล้วก็มีเป็น Blackpink ลายนี้ค่ะ มีเป็นลายนี้ด้วย 15 บาทค่ะ แบบต่อมาค่ะนี้เป็น Standee นะคะ ราคา 50 บาทนะ ตัวนี้จะมีเป็น J-Hope มีเป็นชูก้านะคะ แล้วก็นี้เป็นจองกุ๊กมีเป็น V ด้วยนะ แล้วก็มีเป็นลายรวมค่ะ อันนี้ลายรวมก็ราคา 50 บาทเหมือนกัน จะมีเป็น GOT7 กับ Blackpink นะคะ ประมาณนี้เลยเนาะ แล้วก็จะมีเป็นเซตนี้ค่ะ อันนี้ก็ราคา 50 บาทเหมือนกัน จะมีเป็นลูกแม็กนะคะ ตัวแม็กแล้วก็มีเป็น liquid นะคะ มี 2 สีนะ 50 บาทค่ะ นี่นะ ตัวนี้นะคะจะเป็นปากกานะคะ ราคาแท่งละ 15 บาทนะคะ นี่นะ ก็จะมีเป็นแบ็คพิงนะคะนี่นะเป็นสีดำแบบนี้นะคะกดปกติเลยเนาะข้างในก็จะมีรูปประมาณนี้เลยค่ะลายแรกนะแล้วก็จะมีเป็นลายที่2ค่ะอันนี้เป็น BTS นะคะ นี่นะ แล้วก็จะมีเป็นแบ็คพิงสีชมพูแบบนี้นะคะ นี่นะจะเป็นลายนี้เลยค่ะ อันนี้ก็15 บาทค่ะแบบต่อมาค่ะอันนี้ก็จะเป็นการแท่งไฟนะตัวอย่างมันจะเป็นแบบนี้เลยนะคะนี่นะ เป็นการแท่งไฟแบบนี้นะคะจะเป็นโลโก้ของวงเนาะก็วงแรกเลยค่ะนี้จะมีเป็น BTS นะคะแล้วก็จะมีเป็น X1 นะคะแล้วก็เป็น Blackpink นะคะประมาณนี้เลยเนาะตัวนี้ก็ราคา45 บาทค่ะแบบต่อมานะคะนี้ก็จะเป็นนี่เลยค่ะอันนี้จะเป็นพวงกุญแจนะคะ ก็จะเป็นพวงกุญแจคริสตัลแบบนี้เลยนะคะนี่นะตัวนี้จะเป็นแบบมีไฟด้วยนะคะมันก็จะเป็นแบบประมาณนี้เลยค่ะ นี่นะคะ นี่เนาะมันก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะอันนี้จะมีเป็น BTS นะคะเป็นลาย character แบบนี้เลยนะแล้วก็จะมีเป็นโลโก้ BTS นะคะ นี่นะคะแล้วก็นี่นะคะจะมีเป็น อันนี้เป็น ลายของดาบพิฆาตอสูรนะคะจะมีเป็นลายนี้นะน้องน่ารักมากเลยนะคะแล้วก็จะมีเป็นลายนี้ค่ะ นี่นะ น่ารักเหมือนกันนะแล้วก็จะมีเป็นลายนี้ค่ะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้นะ น้องน่ารักมากเลยนะคะราคา60 บาทนะคะนี่นะจะเป็นพวงกุญแจคริสตัลแบบนี้นะคะเป็นแบบมีไฟด้วยอ๋อโทษทีนะคะราคา45 บาทนะคะนี่นะจะเป็นแบบนี้เลยเนาะแล้วก็แบบต่อมาเลยค่ะอันนี้จะเป็น deco tape นะคะตัวนี้ราคา35 บาทเนาะก็จะมีลายแรกเลยนี่เป็น BTS นะคะเป็นลายนี้นะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้ค่ะเป็นคริสต์มาสแบบนี้เลยสวยมากๆเลยนะแล้วก็จะมีเป็นลายนี้นะคะ อันนี้น้องก็น่ารักเหมือนกันอันนี้จะมีเป็น BTS แบบนี้นะคะนี่นะเป็น Love Yourself เนาะแล้วก็ตัวนี้จะเป็น Blackpink นะคะนี่นะข้างในตัวนี้นะคะจะมีทั้งหมด5ชิ้นนะคะ ตัวนี้ราคากล่องละ70 บาทนะคะนี่นะข้างในก็จะมีทั้งหมด5ชิ้นนะคะคุ้มมากๆเลยนะส่วนตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ35 บาทค่ะนี่นะอันนี้ก็คุ้มเหมือนกัน ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวสติกเกอร์นะคะนี่นะจะเป็นแบบนี้เลย จะเป็นสติกเกอร์อเนกประสงค์เนาะตัวนี้นะคะจะเป็นลายดาบพิฆาตอสูรนะมันจะเป็นลายเดียวกันนะคะตัวนี้ให้ดูคร่าวๆตัวอย่างเนาะก็อันนี้นะคะราคา35 บาทค่ะ นี่นะได้เยอะมากเลยนะคะคุ้มมากๆเลยนะแล้วก็ตัวนี้ค่ะเป็นสติกเกอร์เหมือนกันนี้ จะเป็น NCT นะคะนี่นะ ข้างในนะคะมีประมาณ60แผ่นเนาะนี่นะคะได้เยอะมากๆเลยนะ ตัวนี้นะคะราคา45 บาทนะคะนี่นะจะเป็นแบบนี้นะคะเป็นลาย NCT นะแล้วก็แบบต่อมานะคะอันนี้จะเป็น แบบต่อมาค่ะนี้ก็จะเป็นยางรัดผมนะคะนี่นะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะลายคร่าวๆนะคะจะมีลายตามนี้นะ นี่นะคะ น้องมาเป็นคู่แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวการ์ตูนแบบนี้เนาะ อันนี้นะคะ ราคาคู่ละ 20 บาทนะ ถ้าซื้อเป็นแพ็คนะคะ แพ็คจะได้ลายตามนี้เลยนะ แล้วก็จะได้สีตามนี้เลย ถ้าซื้อเป็นแพ็คนะคะ จะถูกกว่านะ ราคา 170 บาทนะคะ นี่นะ ได้ชิ้นตามนี้เลยค่ะ นี่นะ แต่ถ้าซื้อแยกก็ชิ้นละ 20 บาทค่ะ สามารถเลือกลายได้ อันนี้นะคะจะเป็นที่ห้อยโทรศัพท์นะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลย ก็จะมีเป็นชูก้านะคะ มีเป็นวีจองกุ๊กแล้วก็เลมอนค่ะ ตัวนี้ราคา 35 บาทนะคะ นี่นะ มีสีลายตามนี้เลย แล้วก็แบบต่อมานะคะ นี้จะเป็น liquid นะคะ นี่นะ เป็น liquid tape แบบนี้เลยนะ ตัวนี้จะเป็นลายดาบพิฆาตอสูรนะคะ ลายแรกจะเป็นลายนี้นะ ตัวนี้ราคา 30 บาทค่ะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้นะ นี่นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ลายนี้เนาะ แล้วก็จะมีเป็นลายการ์ตูนนะคะ นี่นะ น่ารักมากเลยนะ 30 บาทค่ะ ก็อันนี้เป็นของ BTS นะคะ จะมีลายการ์ตูนสีเหลือง สีฟ้า แล้วก็จะมีเป็นสีเขียวเป็นลาย character เนาะ 30 บาทนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ เป็นแบบว่า 4 ชิ้นนะคะ นี่นะ เซตหนึ่งเนาะ ตัวนี้ราคาเซตละ 45 บาทนะคะ คุ้มมากๆเลยนะ คือใช้ได้นานนะคะนะตัวนี้นะ แบบต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้บรรทัดนะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลย ราคา 15 บาทนะคะ ก็จะมีเป็นลาย นี่นะคะ เป็นลายดาบพิฆาตอสูรนะ มี2สี2ลายตามนี้เลยเนาะ 15 บาทค่ะ แล้วก็จะมีเป็น Blackpink BTS แล้วก็ GOT7 นะ แบบต่อมาค่ะ อันนี้ก็จะมีเป็นสติกเกอร์นะคะ นี่นะ ตัวนี้ข้างในมี 36 แผ่นหรือว่า 3 โหลเนาะ ก็จะมีลายดาบพิฆาตอสูรนะคะ นี่นะ จะเป็นลายตามนี้เลย ตัวอย่างคร่าวๆนะคะ จะเป็นแบบนี้นะ น่ารักมากเลยนะคะ นี่นะ เป็นแบบไม่ซ้ำกันเนาะ ตัวนี้ก็ข้างในคือแบบบอกได้เลยนะคะว่าไม่ซ้ำกันเนาะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ 45 บาทค่ะ จะมีเป็นดาบพิฆาตอสูร เป็น Blackpink แล้วก็มีเป็น BTS นะคะ แล้วก็ Blackpink ลายนี้นะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นกล่องดินสอนะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลย ตัวนี้นะคะ ราคา 40 บาทนะคะ นี่นะ ก็จะเป็นแบบเหล็กแบบนี้นะคะ ข้างในมี 2 ชั้นนะคะ นี่นะ น่ารักมากเลยนะคะ ตัวนี้ราคา 40 บาท ส่วนตัวนี้ค่ะ ราคา 45 บาทนะ จะเป็นกระเป๋านะคะ เป็นลาย BTS Character แบบนี้เลย น่ารักมากเลยค่ะ เป็นสีฟ้านะ แล้วก็แบบต่อมาเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวการ์ดนะคะ นี่นะ เป็นการ์ด Instagram นะคะของ BTS นะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ สีสวยมาก แล้วก็นี่นะคะ เอาไปเก็บสะสมได้นะ ตัวนี้ราคา 35 บาทค่ะ แบบต่อมาค่ะ นี้ก็จะเป็นการ์ดพลังนะคะ นี่นะ อันนี้จะเป็นของดาบพิฆาตอสูรนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ นี่นะคะ จะเป็นตัวอย่างแบบนี้นะ จะเป็นการ์ดพลังนะคะ นี่เนาะ ตัวนี้นะคะราคา 35 บาทนะคะ ข้างในจะมี 36 แผ่นเนาะ นี่นะคะ ตัวละครตามประมาณนี้เลยนะคะ ในดาบพิฆาตอสูรนะ ประมาณนี้เลยเนาะ 36 แผ่นค่ะ ส่วนตัวข้างหลังการ์ดนะคะ ก็จะเป็นลายนี้ค่ะนี่นะคะ จะเป็นลายรวมเนาะ ประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้ก็ราคา 35 บาท แบบต่อมาค่ะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นกล่องนะคะนี่นะ จะเป็นการ์ดแบบนี้นะคะ ข้างในนะ เป็นการ์ดแบล็คพิงค์นะคะ สวยมากๆเลยนะตัวนี้ อันนี้คือมันจะมีแถมมาให้ด้วยนะ ก็แถมเป็นที่หนีบค่ะ แล้วก็แถมเป็นตัวไฟนะคะนี่นะ ไว้ประดับห้องนะคะ นี่นะ ไว้แขวนแล้วก็ประดับห้องได้เลยนะคะ สวยมากๆเลยนะนี่นะ ครบเซตเลย ตัวนี้ราคา 65 บาทนะคะ ได้การ์ดเยอะมากแล้วก็มีของแถมให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ 65 บาทคุ้มมากๆเลยค่ะ แบบต่อมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์ die cut นะคะ นี่นะ ตัวนี้ราคาแผ่นละ 10 บาทนะคะ ภาพชัดมากๆเลยนะ แล้วก็สีสวยนะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลย จะเป็นสติกเกอร์ die cut ค่ะ ก็อันนี้ข้างในจะมี 6 แผ่นนะคะ จะมีลายแรกค่ะ ลายนี้เลย มีเป็นลายนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นลายนี้ค่ะ มีเป็นลายนี้นะคะ นี่นะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้ค่ะ แล้วก็ลายนี้นะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็ราคาแผ่นละ 10 บาทนะคะ แบบต่อมาค่ะนี้ก็จะเป็นที่คาดหนังสือนะคะ เป็นแบบแม่เหล็กนะ ตัวนี้ก็จะมีเป็น BTS Character นะคะ จะเป็นลายแบบนี้เลยนะ น่ารักมากเลยนะคะ นี่นะ จะเป็น BTS Character เนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ จะเป็นลายดาบพิฆาตอสูรนะ ตัวอย่างคร่าวๆจะมีลายตามนี้เลยนะ นี่นะคะ ให้ดูกันคร่าวๆเนาะ ลายสวยมากๆเลยนะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็ราคา 35 บาทค่ะ นี่นะ ประมาณนี้เลย นี่เนาะ แบบต่อมาค่ะ นี่ก็จะเป็นเข็มกลัดนะคะ นี่นะ ตัวนี้นะคะ ข้างในจะมี 5 ชิ้นนะคะ นี่นะ ตัวนี้ราคาเซตละ 45 บาทค่ะ มีเป็น GOT7 นะ แบ็คพิงค์ค่ะ แล้วก็ดาบพิฆาตอันนี้จะเป็นปรมาจารย์นะคะ X1 ค่ะ NCT นะคะ BTS แล้วก็เป็น BTS Character ค่ะ นี่นะ ตัวนี้ราคา 45 บาทค่ะ แบบต่อมานะ อันนี้ก็จะมีเป็นสติกเกอร์นะคะ นี่นะ ข้างในเซตนะคะ มี 12 แผ่นนะคะ ราคาเซตละ 45 บาทเหมือนกัน จะมีเป็นลายดาบพิฆาตอสูรนะ เป็นแบ็คพิงค์แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีเป็น BTS นะคะ EXO ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็น อันนี้นะคะจะเป็นเดี่ยวเสี่ยวจ้านนะคะ นี่นะจะเป็นแบบนี้เลย ตัวนี้ราคา 45 บาทนะคะ แบบต่อมานะคะนี่ก็จะเป็นปากกานะคะนี่นะ อันนี้นะคะจะเป็นปากกาเจลนะ จะมาพร้อมพวงกุญแจแบบนี้เลย จะเป็นสมุดเล่มเล็กนะคะ นี่นะ เอาไว้จดบันทึกได้นะคะ นี่นะ น่ารักมากเลยนะคะ นี่นะ มาพร้อมปากกาเนาะ เป็นแบบพกพานะคะ ตัวนี้ก็ราคากล่องละ 80 บาทค่ะ นี่นะ ข้างในมีประมาณโหลหนึ่งก็คือ 12 แท่งนะคะ นี่นะ ราคากล่องละ 80 บาทตามนี้เลย แบบต่อมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปากกานะคะ นี่นะ เป็นปากกาสีเนาะ เริ่มกันที่แบบแรกเลย อันนี้จะเป็นปากกา เป็นปากกาไฮไลท์ตรงนี้นะคะข้างด้านล่างเนาะแล้วก็ข้างบนนะคะจะเป็นหัวปากกาปกติเลยนะนี่นะจะเป็นปากกาสีเนาะอันนี้ก็จะเป็นปากกาไฮไลท์ค่ะส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นหัวปากกาไฮไลท์นะคะแล้วก็เป็นหัวปากกาเมจิกนะตัวนี้ราคากล่องละ70 บาทค่ะนี่นะคะประมาณนี้เลย จะมี2แบบนะคะแล้วก็แบบต่อมาค่ะ แบบต่อมาค่ะนี่นะคะก็จะเป็นปากกาสีนะคะนี่นะ จะมีสีตามนี้เลยนะคะนี่นะตัวนี้นะคะราคากล่องละ120 บาทค่ะข้างในจะมีทั้งหมด10แท่งนะคะคุ้มมากๆเลยนะ สีไม่ซ้ำกันเลยเนาะนี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นข้างในนะคะ น่ารักมากเลยนะจะเป็นลาย BTS Character ค่ะแล้วก็แบบต่อมานะคะอันนี้นะคะจะเป็น ปากกานะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นปากกานะคะนี่นะเป็นปากกาเจลเหมือนกันอันนี้สามารถลบได้นะคะแบบนี้เลยราคากล่องละ120 บาทค่ะเป็นลายดาบพิฆาตอสูรแบบนี้เลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นกรรไกรนะคะนี่นะ อันนี้ก็ราคา50 บาทค่ะจะมีเป็นแรปมอนนะคะมีเป็นจิมินแล้วก็มีเป็นจองกุ๊กนะคะ50 บาทค่ะส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นอูโน่นะคะนี่นะ ตัวนี้จะเป็นของ BTS นะคะ จะเป็นแบบนี้เนาะ ตัวนี้ราคากล่องละ60 บาทค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นปากกาหลากสีนะคะราคาแท่งละ25 บาทนะมี3ลายค่ะก็จะมีเป็นแรปมอนจองกุ๊กแล้วก็จิมินค่ะตัวแท่งนะคะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ ประมาณนี้เลยนะคะตัวนี้ก็ราคาแท่งละ25 บาทค่ะนี่นะ แบบต่อมาค่ะนี่ก็จะเป็นสมุดนะคะนี่นะเป็นสมุดจดบันทึกแบบนี้เลยนะคะสวยมากๆเลยนะนี่นะคะ น่ารักมากเลยนะไปจดบันทึกกันได้นะคะนี่นะข้างในจะเป็นแบบนี้ค่ะจะเป็นลายดาบพิฆาตอสูรนะคะด้านในนะอันนี้ราคาเล่มละ25 บาทค่ะก็จะมีเป็นลายนี้เลย นี่นะข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ส่วนหน้าปกคือน่ารักมากเลยนะจะมีลายตามนี้เนาะแล้วก็มีลายนี้ด้วยนะคะ มีลายนี้ค่ะ น่ารักมากเลยอันนี้ก็ราคาเล่มละ25 บาทค่ะแล้วก็จะมีลายนี้ด้วยนะ นี่นะคะ มีเล่มนี้ด้วยนะ แล้วก็จะมีลายนี้ด้วยค่ะ มีเป็นลายนี้เนาะ น่ารักมากเลยนะแล้วก็มีเป็นลายนี้ค่ะอันนี้ก็ราคาเล่มละ25 บาทนะคะข้างในจะเป็นแบบนี้เลย สวยมากๆเลยนะจะเป็นแบ็คพิงค์นะคะนี่นะแล้วก็จะมีเป็น BTS ค่ะ มีเป็น X1 นะคะ อันนี้เป็น GOT7 นะคะแล้วก็แบบต่อมาค่ะเป็นแบบว่าขนาดใหญ่นะ นี่นะคะ คุ้มมากๆเหมือนกันนะด้านในจะเป็นแบบนี้เลยน่ารักมากเลยนะคะ นี่นะคะน่ารักมากเลยนะอันนี้ก็ราคาเล่มละ35 บาทค่ะจะมีลายแรกเลยจะเป็นลายนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นลายนี้นะ น่ารักมากเลยนะคะ มีเป็นลายนี้ค่ะ แล้วก็ลายนี้นะคะ มีเป็นลายนี้นะ แล้วก็ลายนี้ค่ะ แล้วก็มีเป็นลายนี้ค่ะ อันนี้ก็ราคาเล่มละ 35 บาทนะคะ คุ้มมากเลยนะ ได้เยอะด้วยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น Post-it นะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ 35 บาทนะคะ ข้างในมันจะเป็นลายข้าวแบบนี้เลย ซื้อไปตกแต่งงานได้เลยนะคะ หรือว่าไปจดโน้ตได้เลยนะ นี่นะคะ ก็จะมีเป็นลายแรกค่ะลายนี้เลย แล้วก็เป็นลายนี้นะคะ มีเป็นลายนี้นะ น่ารักมากเลยนะคะ มีสีตามนี้เลยเนาะ ราคา 35 บาทค่ะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นกระดาษโน้ตนะ นี่นะคะ น่ารักมากเลย ก็จะมีลายแรกค่ะเป็นลายนี้นะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้ค่ะ นี่นะ 35 บาทนะคะ แล้วก็แบบต่อมานะ อันนี้ก็จะเป็นตารางจดบันทึกนะคะ นี่นะ ประจำสัปดาห์เนาะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ จดงานเนาะ นี่นะคะ คุ้มมากๆเลยนะ เพราะมันได้เยอะมากเลยค่ะ ตัวนี้ราคาเล่มละ 60 บาทนะคะ เป็นแบบนี้เนาะ ก็จะมีเป็นสีแรกเป็นสีนั้นเลยนะ แล้วก็มีเป็นสีนี้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นสีนี้นะคะ มีเป็นสีนี้ด้วยนะคะ ตามนี้เลย เล่มละ 60 บาทค่ะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโลโม่นะคะ นี่นะ ตัวนี้เป็นแบบขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้นะคะ ราคา 50 บาทค่ะ ก็จะมีเป็น Blackpink เป็น BTS นะคะ แล้วก็เป็น GOT7 แบบนี้เลย ซื้อไปเก็บสะสมกันได้นะ ตัวนี้คือใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้ราคา ราคา 50 บาทค่ะ แบบต่อมาจะเป็น black card นะคะ black card ตัวนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ มันจะเป็นลายเนาะ จะเป็นลายตามด้านหลังของตัวกล่องเลยนะคะ แบบนี้เลยนะ นี่นะคะ จะเป็นลายตามนี้เลย อันนี้คือด้านหน้าเนาะ ก็จะมีเป็นรูปของตัว Stray Kids นะคะ แล้วก็ด้านหลังน้องมันจะเป็นลายนี้นะ แล้วก็จะมีเป็น BTS นะคะ นี่นะ อันนี้มีเป็น Stray Kids มีเป็น BTS ค่ะ อันนี้ด้านหลังน้องนะ แล้วก็อันนี้นะคะ จะเป็น อันนี้เป็น NCT นะคะ ด้านหลังนะ แล้วก็จะมีเป็น BTS ลายนี้ค่ะ ด้านหลังนะ แล้วก็จะมีเป็น Blackpink นะคะ นี่นะคะ ด้านหลังนะ แล้วก็อันนี้ค่ะ จะมีเป็น NCT นะคะ อันนี้คือจะเป็นด้านหลังค่ะ แล้วก็มีเป็น NCT ลายนี้ด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีเป็น Blackpink นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ด้านหลังจะเป็นลายนี้นะ ก็ตัวอย่างจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่นะ จะเป็นตัว black card นะคะ ประมาณนี้นะคะ คร่าวๆนะคะ แล้วก็ด้านหลังน้องจะเป็นแบบนี้เลย สวยมากๆเลยนะคะ ซื้อไปเก็บสะสมกันได้นะตัวนี้ นี่นะคะ ภาพชัดมากเลยนะคะ แล้วก็สีสวยมากเลย แบบต่อมาค่ะนี้จะเป็นสติกเกอร์นะคะ ตัวนี้นะคะ แพ็คหนึ่งนะคะ มี 4 แผ่นนะคะ จะเป็นลายเดียวกันหมดเลย ก็จะมีเป็น NCT ค่ะ 20 บาทนะ มีเป็น Blackpink จะมีลายตามนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีลายนี้นะคะ เป็นลายการ์ตูนนะคะ น่ารักมากเลยนะ แล้วก็มีเป็น Blackpink ค่ะ นี่ก็จะเป็นลายการ์ตูนเหมือนกันนะ น่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ จะเป็น BTS นะคะ อันนี้เป็นแบบ character ค่ะ แล้วก็เป็นลายการ์ตูนแบบนี้นะคะ น่ารักมากเลยนะ อันนี้ราคา 20 บาทค่ะ แบบต่อมาค่ะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็น สติกเกอร์เหมือนกันนะคะนี่นะ ข้างในจะมี 6 แผ่นเนาะ ก็อันนี้นะคะจะมีเป็นแบ็คพิงค์เป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ มีเป็นสีดำแบบนี้นะ แล้วก็มีเป็น BTS นะคะ เป็นแบบนี้เลย อันนี้ก็ราคา 20 บาทค่ะ แบบต่อมานะคะ นี่เป็นกระดาษ report นะคะนี่นะ อันนี้ด้านในก็จะมีเป็นด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะไว้สำหรับจดงานเขียนอะไรก็ได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าค่ะ ตัวนี้ราคา 25 บาทนะคะ จะเป็นกระดาษ report แบบนี้เลย แล้วก็อันนี้เป็นแบบขนาดครึ่ง A4 นะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์วอลเปเปอร์นะคะ ตัวนี้ราคาแผ่นละ 20 บาทค่ะ จะมีเป็น BTS ลายนี้เลยนะ แล้วก็ลายนี้ค่ะ เป็นลายนี้นะ นี่นะคะ มีเป็นไบวินค่ะ นี่นะ แล้วก็จะเป็นไบวินนะคะ เป็น GOT7 นะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้ค่ะ เป็นลายการ์ตูนเนาะ แล้วก็มีเป็นลายนี้ค่ะ อันนี้มีเป็น NCT นะคะนี่นะ แล้วก็จะมีเป็น BTS Character นะคะ แล้วก็เป็น BTS ค่ะ ลายตามนี้เลยนะ แล้วก็จะเป็น Blackpink นะคะ ราคา 20 บาทนะ แบบต่อมาค่ะนี้ก็จะเป็นโปสการ์ดนะคะนี่นะ ตัวนี้ราคา 100 บาทค่ะ จะมีเป็น GOT7 นะคะ มีเป็น BTS นะคะ อันนี้เป็น Stray Kids นะ แล้วก็จะมีเป็น X1 ค่ะ นี่นะ มีเป็น Blackpink นะคะ ไบวินค่ะนี่นะคะ แล้วก็นี้จะมีเป็น BTS แบบนี้นะ แล้วก็นี้เป็นลายดาบพิฆาตอสูรนะคะ ตัวนี้ราคา 100 บาทนะคะ นี่นะ แล้วก็แบบต่อมานะคะ แบบต่อมานะ อันนี้ก็จะเป็น box set นะคะ นี่นะคะ ข้างในกล่องนะ มันจะมีลายตามนี้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ตามนี้เลยนะ อันนี้ก็ลายแรกค่ะ นี้จะเป็นไบวินนะคะ ราคากล่องละ 120 บาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็น GOT7 ค่ะ นี่นะ แล้วก็อันนี้ค่ะ เป็น NCT นะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านในค่ะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็นกล่องสุ่มนะคะ ราคา 120 บาทเหมือนกัน ตัวนี้คือคุ้มมากๆเลยนะ ตัวนี้นะคะก็จะมีเป็น BTS นะคะนี่นะ เป็นแบบนี้เลย แล้วก็แบบต่อมาค่ะนี้จะเป็นลายดาบพิฆาตอสูรนะ ข้างในเซ็ตก็คือคุ้มมากๆเลยนะคะ นี่นะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะนี้จะเป็น Blackpink นะคะ นี่นะ กล่องใหญ่มากเลยนะคะ หนักมากเลยนะ ตัวนี้คือคุ้มสุดๆเลย แล้วก็จะมีเป็นลายนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ลายนี้นะคะ เป็น Blackpink เหมือนกัน กล่องละ 120 บาทนะคะ แบบต่อมาค่ะนี่ก็จะเป็นพัดนะคะนี่นะ ก็จะเป็นพัดใสแบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆเลยนะ ลายจะเป็นแบบนี้เลย เหมาะกับหน้าร้อนมากเลยนะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็จะมีลายแรกค่ะ เป็น Blackpink นะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะมีเป็น BTS นะคะ แล้วก็จะเป็น Blackpink ลายนี้นะ มีเป็น NCT ด้วยนะคะ สวยมากๆเลยนะ อันนี้ราคา 25 บาทนะคะ เป็นแบบใสเนาะ แล้วก็แบบนี้ค่ะ อันนี้คือสวยมากเลย แล้วก็น่ารักมากเลยนะคะ ใช้ดีด้วยนะ ตัวนี้คุ้มมากเลย ราคา 45 บาทนะคะ จะมีเป็นลายแรกค่ะ ลายนี้เลย แล้วก็จะมีเป็นลายนี้นะคะ ราคา 45 บาทเนาะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นแฟ้มนะคะใส่เอกสารนะคะ คืออันนี้คือคุ้มมากๆเลยนะ ใบใหญ่แล้วก็หนานะคะ นี่นะใช้ได้นานเลยนะ ตัวนี้ซิปก็จะเป็นประมาณนี้เลย ตัวนี้ราคา 100 บาทค่ะ ก็จะมีเป็นลายแรกค่ะ จะเป็นลายนี้เลย มีเป็นลายนี้นะ แล้วก็เป็นลายนี้ค่ะ 100 บาทนะคะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโปสเตอร์นะคะนี่นะ ตัวนี้ราคาเซตละ 100 บาทนะคะ มี8แผ่นและไม่ซ้ำกันเลยนะ คุ้มมากๆเลยค่ะ อันนี้มี8แผ่นนะคะ เซตละ 100 บาทค่ะ เริ่มดูกันที่ลายแรกเลย อันนี้จะเป็นลายนี่นะคะอันนี้จะเป็นอนิเมะเรื่องไททันนะคะ นี่นะจะเป็นลายนี้เลยนะคะ นี่เนาะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้ก็ราคาเซตละ 100 บาทนะคะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะนี่ก็จะเป็น NCT นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะจะเป็นไบวินนะ นี่นะคะ แล้วก็นี้เป็น GOT7 ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นอันนี้เป็นเดี่ยวนะคะ จะเป็นโรเซ่นะ สวยมากเลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นลิซ่าค่ะ นี่นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นรวมแบ็คพิงค์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น BTS นะคะ เป็นลายรวมแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ 100 บาทค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นจิมินนะคะ อันนี้เป็น V ค่ะ 100 บาทนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นลายดาบพิฆาตอสูรนะ ตัวนี้เป็นลายรวมค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ สีชัดมากเลยนะตัวนี้ นี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้ค่ะ นี่นะ แล้วก็มีเป็นลายนี้ค่ะ อันนี้เซตละ100 บาทค่ะ มี8แผ่นและไม่ซ้ำกันนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อตาม ID Line ของทางร้านได้เลยนะคะ หรือจะเป็น IG นะคะ ประมาณนี้เลยนะ สามารถดูรูปตัวอย่างได้ใน IG เลยนะคะ รูปตัวอย่างคร่าวๆเนาะสำหรับคนที่ดูในคลิปไม่ชัดเจนนะคะ สามารถดูได้ใน IG เลย ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมชวนเพื่อนนะคะ มาร่วมเล่นตามกิจกรรมกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า